สวัสดีนะครับ ก็กับช่อง สเปาคำ channel นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตมดแดงคอนโดนะครับ ที่ผมทำไปนะครับ ก็ได้ประมาณ สองเดือนนะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ข้างแรกข้างล่างก่อนเลยนะครับ มีไข่นะครับ ข้างบนนี้ผมใส่น้ำแทนนะครับบางทีผมจะเอาอาหารวางวางวางของบน แต่ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ ร้อนมากนะครับ มีมดนะครับ นี่ครับ ยัง มีมดอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ขยายออกนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เต็มขวดโหลนะครับ ก็มีนะครับ ขึ้นทำรังนะครับ เอาใยมาทำรังนะครับ ไข่ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ อาหารการกินก็เหมือนเดิมนะครับ น้ำนะครับตัวน้ำนะครับ กับน้ำแดงนะครับ บางทีก็เอาน้ำตาลใส่ตรงนี้ครับ มีน้ำตาลอยู่บ้างนะครับนี่ เอาใบไม้มาใส่ให้บ้างด้วยครับ มันร้อนอากาศมันร้อนครับ ข้างบนครับ รังรังที่เคยมีอยู่เต็มครับ ตอนนี้ออกไปหมดนะครับ ย้ายนะครับ ย้ายมาอยู่อยู่หลังนี้นะครับ นี่ครับ ข้างบนก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ตรงนี้ มีน้ำให้มันเย็นนะครับ ถ้าเอาน้ำใส่แบบนี้นะครับ มดนะครับ จะขึ้นมาทำอยู่ทำรังอยู่ข้างบนครับ อยู่ใต้น้ำครับ มันเย็นนะครับ ไข่ก็มีนะครับ เหมือนเดิมครับนี่ก็เหมือนเดิมอาหาร น้ำนะครับ ตอนนี้มันก็ หาที่จะเข้าอยู่อีกนะครับ ตอนนี้ผมมันเพิ่งย้ายออกไปนะครับ อะไรก็มีรังอยู่ข้างบนครับ เห็นร่องรอยไหมครับ นี่เป็นเส้นเป็นเส้นครับ ร่องรอยเก่ามัน ถ้าขวดโหลเปล่าแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่เข้าก็นี่ครับ อย่างนี้ อันนี้เพิ่งทำเข้าไปนะครับ ก็ขวดโหลเดิมนะครับ ใส่ แค่พลาสติกเข้าไปนะครับ อันนู้นก็มีนะครับ อันนั้นเพิ่งทำนะครับ ส่วนถุงดำนะครับ จะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้นะครับ ถ้ามันจะเข้าอยู่มันต้องเข้าอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเข้าอยู่ได้ดีกว่านะครับ ตัวนู้นก็มีนะครับ ตัวนั้น ก็มีไส้ข้างในนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลผสมน้ำนะครับตัวนี้ เหลือนิดเดียวนะครับ แต่ว่า น้ำน่าจะหมดไปแล้วเหลือแต่น้ำตาลครับ เหลือแต่น้ำตาลครับ ควร แบบนี้ก็ควรมาดูทุกวันนะครับ ถ้าไม่ดูทุกวันนี้มันจะหนีนะครับ นี่ข้างล่างตัวข้างล่างนี้หนีไปรอบนึงแล้วนะครับ แต่มันออกไปไม่หมดนะ ถ้ามันหนีก็ไปอยู่เต็มตามต้นไม้ใกล้ๆนะครับ ที่มันหนีไม่ได้ก็คือไอ้พวกเถาวัลย์ครับมันพันครับพันขา มันนะครับ ต้นไม้นะมันพันขามันครับมันใกล้นะครับมันจะหนีไปได้นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันครับ เป็นน้ำมันแบบนี้มันก็ไปได้นะครับ แต่อยู่ได้อยู่แบบนี้มันจะไม่ค่อยไต่นะครับ ก็ มันร้อนครับ อยู่ตามรูลำอะไรครับ คลิปนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับ เพิ่มเติมเอาน้ำใส่ข้างบนครับ จริงๆรูข้างบนนี้ไม่ต้องเจาะก็ได้นะครับน้ำใส่เต็มไปเลยนะครับ มดแดงน้ำแดงยังกินดีเหมือนเดิมนะครับ อากาศมันร้อนนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เยี่ยมนะครับ